รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับชาวหนีเที่ยวกันวันนี้ผมและคุณนาตาลีครับจะพาคุณผู้ชมไปเดินเล่นกันที่ Sapporo TV Tower และจากนั้นจะพาคุณผู้ชมไปกินอาหารแนว Kaiseki กัน หน้าตาจะเป็นแบบไหนจะอร่อยหรือไม่ แต่ที่รู้งานนี้มีร้องไห้ ร้องทำไม ต้องติดตามหนีเที่ยวกันวันนี้ครับ
ประเทศมหาอำนาจนะ ประเทศเรานี่คือสุดยอดแล้ว
ใหญ่ไหมล่ะ
เออนึกภาพสวนสยามบนหิมะ
ค่ะ
โอ้โห
หูยเพิ่งเห็นน่ะสาวญี่ปุ่นคนนี้สวยมากเลยอ่ะเนี่ยควันขึ้นเลยอ่ะ
นี่ขมสุดแต่เคยกินเลยโอ้ขมจริงๆนะยิ่งกินยิ่งขม
ผม
มันขมกว่าเดิมอีกเนี่ย
น่ารักเหมือนลีไหนดูสิลีน่ารักอันนี้เธอเหมือนอะไรมี
ดูจากทรงไม่กินเพราะว่าเดี๋ยวมันจะอ้วนฟรีลูกทำร้ายคนทำร้ายสัตว์องุ่นลูกนี้มีกี่เม็ดหกเม็ด
มันดีมาทุกอย่างน่าจะใช้องุ่นไม่มีเม็ดหกสามเก้าเลยอะ
โอ้
ว้าว
ยุคนี้ต้อง True ห้าจี เครือข่ายอันดับหนึ่ง ห้า ปีซ้อนจาก เอ็น เพิร์ฟ ข้าวตราฉัตร สะอาดได้ใจ ปลอดภัยได้ตรารับรอง
ทายค่ะว่าตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหน มีคำใบ้
นี่บอก บอกได้เลยว่า
ใช
ดูแค่ภาษาก่อนดีกว่า
่ อ่ะยังไม่พอยังไม่พอดูข้างหลัง
ภาษาเนี่ย ดูข้างหลัง หลายคนนึกว่า
มัน
อ๋อโตเกียวทาวเวอร์
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แต่ถ้าใครแบบดูหนังสือท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเยอะๆก็จะรู้
หรือเคยมา
อ่าเพราะว่ามันเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลย
หรือดูอินสตาแกรมเรา
<laughs> เราเคยมาแล้ว แล้วเราอ่ะเคยมาเดินถ่ายรอบๆนี้แล้ว ช่วงนั้นเป็น Christmas market เขาจะตกแต่งต่างกันนะคะ แต่ตอนนี้ที่เรามาคือปลายเดือนอ่ามกรา
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้หิมะมันเยอะมาก ไม่ใช่ Christmas market แล้ว
ครับผมตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เวลา
เฉลยเลย
บ่ายสามโมงห้าสิบสองนาที
อ่า
นะฮะก็คืออะไร อันนี้คืออะไรนะครับน้องนี
มันเป็น ที วี station นะคะเราอยู่ที่
อืม
supporo ค่ะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเดินไปรอบๆตรงนี้ดีกว่า
ครับ
เดินไปที่
อืม
ที วี station
จริงๆแล้วเนี่ย ตรงบริเวณนี้เนี่ยก็คือบริเวณเรียก เรียกว่าใจกลางเมืองอีกอีกส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะฮะก็คือเดินตรงไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นใจกลางเมือง
คนเขาจะนิยมมามากๆ เพราะว่าย่านแถวนี้นะคะเขาเรียกโอโดริพาร์คอย่างที่บอกไปเขาจะมีการจัดเปลี่ยน
ครับ ครับ
feeling เยอะมาก นี่นะคะ นี่เป็นป้ายแลนด์มาร์คของเขาเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดจะขึ้นไปได้ด้วยนะ ก็คือสำหรับคนที่อยากขึ้นไปดูวิว อยากไปสัมผัสแบบมุมจากข้างบนแล้วก็มองวิวมานะคะ สามารถขึ้นไปได้จ่ายตังค์แล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปค่ะ
Sapporo TV Tower เป็นหอคอยสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรครับ สร้างขึ้นเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของเมือง supporo และยังเป็นหอส่งสัญญาณโทรทัศน์อีกด้วยนะครับ หอคอยแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ทางด้านตะวันออกของสวนโอโดริ ที่ด้านบนของหอคอยนี้นะครับ เราสามารถขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์ของเมือง supporo แบบ สามร้อยหกสิบ องศาได้ แต่จะต้องเสียค่าเข้าชมคนละ เจ็ดร้อยยี่สิบ เยนนะครับวิวสวยทั้งกลางวันและกลางคืนเลย นอกจากนี้นะครับ ภายในหอคอยก็ยังมีร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึกอีกด้วยนะครับ ใครที่มามีเวลาว่างก็แนะนำเลยครับ
แต่ตรงนี้นะคะ จริงๆอยากให้เห็นว่าพอเรามองจากตรงนี้ แล้วก็มองไปเนี่ยค่ะ ยาวไปเลยเนี่ยแหละ คือโอโดริพาร์คที่ลีพูดถึง แต่ว่าตอนนี้มันไม่สวยเลย เพราะว่าเหมือนว่าเขากำลังเปลี่ยนอยู่ก่อนหน้านี้มันเพิ่งหมด Illumination แล้วเขากำลังเปลี่ยนเปลี่ยนแบบอยู่ ซึ่งจะเป็นแบบไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆค่ะ คนไทยเราอ่ะต้องมาที่นี่เยอะมากๆ เพราะว่ามีภาษาไทยอ่ะ คือมีแค่สามภาษาแล้วหนึ่งในนั้น
ซีซี
อ่ะ
อันเนี้ยอย่างเงี้ยเกาหลี
โอเคหนึ่งสอง สาม สี่ มีไทยเราอยู่ในนั้นด้วยห้ามบุกรุกค่ะ
อ่า จีนเกาหลีฝรั่งและไทยคิดดูสิ
อืม เออ
เออเป็นประเทศมหาอำนาจนะประเทศเรานี่คือสุดยอดแล้ว
ใหญ่ไหมล่ะเออ
เออหรือมันมีเฉพาะคนไทยที่ชอบบุกรุก
เฮ้ย ไม่ใช่
<laughs> ไม่ไม่มีสี่ชาติไงรวมอยู่กับจีนด้วยเนี่ยแล้วก็เกาหลีด้วยอ่ะเดี๋ยวไล่คุณผู้ชมฟังนิดนึงคือไอ้ไอ้ที่เป็นไม้ๆแบบเนี้ยในช่วงที่เป็น Christmas market นะครับไอ้นี่แหละที่เขาใช้เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะขายของใช่ไหมน้องลี
ใช่ค่ะ
คือมันเป็นอย่างนี้เลยแหละแล้วก็มันอยู่เป็นซุ้มๆๆๆแล้วเขาจะแต่งเพิ่มนิดนึงนะ
น่ารักจริงๆ มันไฟเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเลยอะค่ะ
โอ้แต่ตอนนี้หูเย็นมาก
<laughs> เดินไปดูตรงนู้นกัน
หูเย็นหูเย็นจนต้องเย็นทั้งหูเย็นและหูเย็นและในเมื่อ park มันปิด มีทางเดียวครับ เดินเล่นในเมืองแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ไปหาอะไรกินกัน
พี่ฟุกแต่กำลังตื่นเต้นอย่างหนึ่งอะ
อะไร เรื่องอะไร
ที่เขาสร้างอะ
หันมาทางนี้เดี๋ยวแสงเสียงคุณผู้ชมไม่ได้ยิน
ที่เขาสร้างอะมันคือมันดูเหมือนจะเป็นสไลเดอร์น้ำแข็งอะค่ะ
มันคืออะไร คือมันเหมือนจะเป็นซูเปอร์สไลเดอร์
นู่นอะ
นี่ไอ้ซูเปอร์สไลเดอร์มันเหมือนอาหารอะไรสักอย่างว่ะที่มีคนขายอยู่ใน
ใช่อันนี้พูดถึงการเล่นอะแบบเล่นหิมะอะ
เออใช่แต่หมายถึงว่าซูเปอร์สไลเดอร์จริงๆเป็นสไลเดอร์แบบใหญ่มากๆครับ
เจ๋งอะ เออ
นึกภาพสวนสยามบนหิมะ
ค่ะ
โอ้โห
นี่ค่ะเราเดินนะคะจากออเดรีพาร์คเมื่อกี้นะคะมานิดเดียวก็มาถึงถนนช้อปปิ้งแล้วพี่ฟุก
ครับ ซึ่งมองไปเนี่ยตื่นตาตื่นใจ
แล้วเราก็เลี้ยวมาทางนี้ทันทีเพราะว่าไฟสวย
อืม เดี๋ยวจะสวยกว่านี้
แท้
เดี๋ยวจะสวยกว่านี้
อ่า
เนี่ยจะสังเกตได้เลยว่ารู้เลยว่าตรงนี้ดีเพราะว่าจะเป็นพวก high brand ละจะเป็นพวกหลุยส์ติงตองอะไรพวกนี้ทั้งหลายนะฮะเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็จากนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะเจอละพวกแบบ จ้ามีสตาร์บัคก็แปลว่าเริ่มอยู่ในเมืองแท้ๆ
ค่ะ
อ่า มีเพื่อนผมเล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดเวลาเจอแท็กซี่สองบริษัทหรือสามบริษัท ให้เลือกขึ้น เอ็ม เค อันนั้นอ่ะ ผมก็ไม่รู้ทำไม
ทำไมรู้ไหม
อ่า
ไม่รู้
ทำไมอ่ะ
พวกมันใจดีมันมีหัวใจข้างบน
เออ ไม่หรอก คือเขาเล่าให้ฟังว่าปกติแล้วเนี่ย
<laughs>
แท็กซี่เนี่ยจะบริการดีอยู่แล้ว ถ้าเป็นญี่ปุ่น แต่บริษัทเนี้ยมันจะบริการดีกว่าหน่อยนึง ไม่รู้เพราะอะไร
ทำไมอ่ะ
คือคนที่ขึ้นบ่อยๆเขาบอก เราก็เลยโอเคโอเคก็ก็ถ้าเจอก็ถ้าเจอก็ก็เลือก แต่ส่วนใหญ่มันเลือกไม่ได้หรอก เพราะว่ามันจะเรียงไง
แต่มันน่ารักมากเลยอ่ะมันเป็นรูปหัวใจแล้วก็อีกบริษัทเป็นรูปดาว
จริงๆดีสุดเพราะว่า เอ็ม เค มันย่อมาจากมัสยาวันนี้เกิดผล ผมมาซื้อบริษัทเอาไว้ตอนนั้น แล้วก็ผมก็ไม่อยากจะบอกคุณว่าจริงๆแล้วผมเป็นเศรษฐีแท็กซี่ที่ประเทศญี่ปุ่น
จริงเหรอ
ไม่จริงจริงมากเลย นี่
เจ๋งอ่ะเป็นถนนที่ข้ามได้หมดอีกแล้ว
แล้วก็ยืนกลางถนน
อ่า
เท่เลย
สิบห้าวิมีเวลานะคะนี่
ครับ
ถนนเส้นนี้สวยเนอะพี่ฟุ๊กเขาเปิดไฟยาวทั้งเส้นเลยอะค่ะ
มันมันน่าจะเมนสุดแล้ว เพราะว่ามัน connect มาจากไอตัวเสา ไอสถานีโทรทัศน์ แล้วก็เท่านั้นไม่พอมันมีไอเนี่ย
อ่าฮะ
Apple อยู่ตรงเนี้ย
Apple อ๋อ
อ่าร้านแม็กเนี่ย มันก็คือแปลว่าต้องดีไง
ค่ะ
คือหมายถึงว่าเขาเลือก
เป็น area ที่ด
location ดีแน่ๆ
ี
ถูกต้องครับ
โอ้ใช่ตรงนู้นก็มีบูเกอรี
อ่า
่ มีอะไรที่แบบว่า
คือถ้า high brand อยู่ตรงไหนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็คือดี
ถนนมันจะดี
เนี่ยมีห้างอย่างมิซูโกชิด้วยแบบห้างใหญ่นะฮะ
โอ
เออ
้ อันนี้แหละของเยอะของแท้
โอ้ พูดถึงห้างนี้ทำไมเราน่าจะเดินหน่อยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปแวะเดินกันของเราดีกว่าเออ
เราไปผิดห้าง ใช่ค่ะเดี๋ยวเราแอบไปช้อปปิ้งเสียดายอ่ะที่ญี่ปุ่นเขา
ครับ
strict มากคือเขาไม่ให้ถ่ายในห้างเลยอะค่ะ
เออจริง
คือหมายถึงว่าถ่ายเดินเล่นถ่ายอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นนะโห
สิ่งที่น่าถ่ายที่สุดคือซุปเปอร์มาร์เก็ต
ใช่คือส่วนใหญ่เวลาเราเข้าห้างที่เนี่ยไม่ได้ไปไหนนะอยู่ในซูเปอร์และส่วนใหญ่ซูเปอร์อะค่ะเขาจะมีสองชั้น
อืม
ชั้นหนึ่งเป็นอาหารคาวอีกชั้นของหวานทั้งชั้นแล้วคือแบบชอบมากเพราะว่าขนม
กินฟรีมีเกียรติ
ไม่
แล้วก็ซื้อเยอะมาก
หลายๆร้านอ่ะมันไม่ได้ให้ชิมฟรีนะ
อ๋อเหรอ
ส่วนใหญ่ของอร่อยไม่ค่อยได้ชิมหรอก
อ๋อใช่ใช่ใช่
แต่ว่าคือส่วนใหญ่อ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลีซื้อลีไม่เสียใจที่ซื้อเลยคือดูหน้าตาแล้วซื้อแล้วมันก็อร่อยอ่ะ
อืม
และอร่อยมากด้วย
คือสวยตามหน้าตา
สวยตามหน้าตา
ใช่
หูยเพิ่งเห็นอ่ะสาวญี่ปุ่นคนนี้สวยมากเลยอ่ะเนี่ยเอ๊ะดูไปดูมาก็ไม่ค่อยสวยละ
อันนี้เป็นบราซิเลียน ไม่ใช่ญี่ปุ่น
แปลกๆแล้ว
ชัวร์นี่คือนางแบบบราซิล
ขอเวลาไปซูเปอร์ดีกว่าค่ะ
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี
โหเริ่มแรกนะคะเสิร์ฟเป็นพลับมาเลยไม่เคยเห็นที่ไหนเสิร์ฟพลับก่อนแบบนี้
นึกว่าจะเป็นของหวานนะครับ
ใช่ค่ะ
ดูมาแล้วเป็นของคาวนะแปลกจัง
ฮะจริงเหรอ
อืม
อืมเขาให้เปิดลิ้นล้างปากแน่เลยพี่ฟุก
อ่ะ
มันแบบหืมแน่นอนเปิดลิ้น
จริงมันได้ผลนะฮะ เวลาเราเริ่มต้นเนี่ย ถ้าลิ้นเราเนี่ยมันมีเหมือนกับเมือกเคลือบอยู่อะมันจะได้รับรสไม่เต็มที่ไอ้พวก
อืม
acidity ในพวกความเปรี้ยวทั้งหลายเนี่ยมันทำให้มันล้างไง
ค่ะ
พอล้างปุ๊บมันตื่นตัว
เออ
เมื่อกี้เราจะหลับอยู่แล้วนะ
ค่ะ
กินปุ๊บตื่นเลย
อืมที่วันนี้เนี่ยเราจะทานแล้วก็เอามาโชว์คุณผู้ชมเนี่ย
อืม
มันเป็นเหมือนคอร์สตัวอย่างของร้านนี้นะคะ
อืม
คือเออมันคงเลือกได้หลายแบบมี à la carte มีอะไรแต่อันนี้เนี่ยเป็นของที่แบบร้านอยากนำเสนออืม
อืม ก็คือเป็นเซตเมนู
อืม
คือผมกินได้หลายคำเนี่ย
อร่อยนะ
แต่ว่าอร่อย
พูดจริง
มันมันรู้สึกสดชื่นอ่ะ ผมกินหมดแน่นอนอ่ะตรงเนี้ย
จานที่สองค่ะโอ้โหน่าทานมากอ่ะมีหลายอย่างเลยอย่างวันนี้ค่ะที่เราทานนะคะก็คืออาหารแบบ Kaiseki ซึ่งที่นี่ค่ะเขาจะมีหลายแบบคือเราบอกเลยว่าเราอยากทานเท่าไหร่อย่างวันนี้ แปดพัน เยนค่ะพี่ฟุ๊กทานไปได้สมมุติบอกว่าโอ้วันนี้อยากจัดหนัก
ครับ
หมื่นห้าพัน เยนเขาก็จัดให้สองหมื่นเยน
เขาบอกว่ามีสองสามหมื่นก็มี
เขาก็จัดให้ สามหมื่น เยนก็จัดให้ได้เขาคงจัดของให้ตามราคาค่ะแต่ว่าเริ่มต้นสุดเลยอะค่ะต้อง ห้าพัน เยนอืมแต่ใครไม่อยากกินเป็นเซต
อืม
Kaiseki ก็ได้นะคะ à la carte เขาก็มี
แต่ว่า
อืม
ผมว่าราคาดีมากนะ
อืม
คืออย่างนี้ มัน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 เปิดด้วยเป๋าฮื้อเนี่ย
อืม
ทั้งตัวเนี่ย ตัวเล็กเนี่ย
มันเป็นเป่าฮื้อญี่ปุ่นไงเหมือนที่เราเจอ
ใช่แต่มันค่อนข้างนี่ไซส์ไซส์เล็กก็จริงแต่มันไม่ได้เล็กจัด
ค่ะ
เล็กจิ๋วเนี่ยมันไม่กี่ร้อยบาทอันนี้เนี่ยมันได้มันเจ็ดร้อยเปลี่ยนแปดร้อยบาทแล้วนะ
อืม อืม
ถ้าที่เมืองไทยขายเนี่ยน่าจะเจ็ดเก้าเก้าอะไรประมาณเนี้ยตามร้านนะ
ค่ะ
ร้านไหนขายแพงกว่านี้ก็แปลว่าแพงนะคุณผู้ชมรู้ไว้มันควรจะราคาประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท
<laughs> แหมแต่ส่วนใหญ่เขาก็บวกเยอะอยู่แล้ว
ไม่ไม่ปกติมันจะใหญ่กว่าอีกหน่อยนึงนะฮะแล้วมันจะเป็นสองพันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าใหญ่มากก็จะสามสี่พันเป็นหมื่นก็มีอ่ะแต่อันเนี้ยไซส์เนี้ยมันควรจะเจ็ดเก้าเก้า
ค่ะ ค่ะ อ่า เป่าฮื้อ
มันเหมือนหมักซอสเอาไว้ หอม
อืมนุ่ม
นุ่ม
ไม่เหนียว
ไม่เหนียวเลยใช่พูดได้ยังไงเนี่ย
อ่ะ
ใครสอนเวลากินข้าวให้พูดเนี่ย
อ๋อก็พูดแบบหันข้างให้กล้องไง
อ๋อ
พับแห้งแล้วก็ชีสอยู่ตรงกลางครีมชีสอยู่ตรงกลาง
ถูกต้อง
เซียนขนมบอกแล้ว
ชีสกับลูกพลับ อันนี้เข้ากันมากเลย เพราะว่าชีสเนี่ยมันเป็นอะไรที่เค็มใช่ไหมปกติเนี่ยเวลาเราทานชีสสมมติบนเครื่องบินหรือที่ร้านอาหารอะไรเงี้ยเขาจะเสิร์ฟผลไม้หวานๆมา
อืม อืม
ควบคู่อยู่แล้ว ลงล็อก อร่อย
ชีสลูกพลับ
อันนี้อร่อยผมกินหมดเลยอ่ะ
เป็นลูกพลับแห้งนะคะถ้าเกิดใครเห็นอันนี้มันจะมีขายในห่อตามพวกซุปเปอร์ตามร้านอะไรอย่างงี้ด้วยตรงนี้เป็นลูกพลับตรงนี้จะเป็นแบบครีมชีสหรือชีสเดี๋ยวชิมอันนี้ก่อน
อืม อันนี้เขาเป็นเซียนจริงๆเรื่องในซูเปอร์ คือเดินเข้าไปเนี่ยซื้อได้ร้านเว้นร้านเลยคือกลับมาสองถุงใหญ่เลยแล้วก็เหมือนกับชีวิตนี้จะไม่ได้มาญี่ปุ่นอีกแล้วแต่มาทุกเดือนสองเดือน สุดยอดจริง
ลูกพลับกับครีมชีส
ๆโอ้โหสุดยอดอันนี้คือมันต้องยอมรับต้องยอมไปเลย
ก็ดีไงอยู่ลีเป็นเซียนขนมพี่ปุ๊กเป็นเซียนอาหาร
อ่า อืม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 
นะ อยากรู้เรื่องขนมถามอยากรู้เรื่องอาหารถามชัดเจนไหม
อืมอืม ครับผมยอมครับอืม
นี่ ทำตัวเองเลย เขามีแบบหลายรสในจานเดียวมากอ่ะ
อืมจริงอันนี้ก็เป็นแซลมอนไรซ์เบอร์รี่ซูชิเออแปลกมาก
อืม เขา healthy ไงเขาอาจจะเข้าธีมเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนรักสุขภาพเขาก็ไม่ค่อยกินข้าวที่เป็นสีขาวอันนี้เป็นไรซ์เบอร์รี่ที่แบบคนที่เขา
เออ อืม
healthy อ่ะเขาซื้อทานกัน
อืม หัวกุ้ง
ของโปรด คือเอาจริงๆนะเวลาทานกุ้งอะค่ะมันจะมีหัวแล้วมันก็จะมีตัวใช่ไหมหลายๆคนอะชอบเนื้อตัวแต่ลีอะชอบหัวโดยเฉพาะเวลากุ้งทอดอย่างเงี้ยคือมันจะกรอบแล้วข้างในมันจะมีแบบมันนิดๆแล้วให้ไม่รู้เดี๋ยวชิมก่อนนะอันนี้ไม่ค่อยมีมัน
ก็เลยอ้วนฟรี
อ้วนฟรี
<laughs> ผมดูรู้ละดูจากทรงไม่กินเพราะว่าเดี๋ยวมันจะอ้วนฟรีรู้เลย
คือมีมีแต่ว่ามันจะเหมือนเวลาเราไปแบบ ตามร้านญี่ปุ่นอะที่เขาเอากุ้งกุ้งแล้วก็แบบทอดเลยแล้วก็ตัวมาเป็นซูชิให้เราอะหัวเขาจะทอดให้
อืม อืม
ลีนะใครอะให้แลกเนื้อนะยินดีเลยเอาเนื้อไปเอาหัวมา คุ้มไหม
ไม่เป็นไรมันอยู่ที่ความชอบ
สดใช้ได้แล้วอยู่นะ แต่ไอเอ็นที่น่าทานมากคือชูโทโร่อะ
อืมพูดถึงราคามันดีนะมันแกล้งหลอกเราเปล่าว่า แปดพัน
ไม่หรอก แปดพันเท่าไหร่นะ
สองพันกว่าบาทเอง
สองพันกว่าบาทบวกๆอ่ะตีให้ maximum สามพันเลย
ไม่ถึงอยู่แล้ว แต่ว่าเขาให้ของดีมากนะ
พี่ฟุกพอได้ไหมสำหรับ Kaiseki เท่าที่ทานมา
คือตอนแรกแค่ไม่บอกราคาก็ถือว่าเป็น Kaiseki ที่อร่อยแล้ว
อืม
ใช้คำว่าอร่อยได้เลยนะ
อืม
แต่พอ พอเห็นราคาปุ๊บ แปดพัน เนี่ย
อืม
มันกลายเป็นอร่อยมากเลยเพราะว่ามันคุ้มราคามาก
ค่ะ รีว่ามันคือสำหรับในโรงแรมด้วยแหละ
อืม โอ้ยยิ่งอย่างตอนในโรงแรมต้องยิ่งคุ้มราคามากมากสิ
เออ เออ คือถ้าจะถามไปเทียบกับแบบโอ้โหร้านซูชิขั้นเทพร้านอะไรเงี้ยปลาดิบเขาโอ้โหมันคงไม่ถึงเกรดนั้นแต่มันเป็นเกรดที่ดีสดแล้วอ่ะที่เราทานแล้ว happy
ดีกว่าร้านแบบดีกว่าร้านที่แบบไปต่อคิวคนเยอะๆที่คนไทยชอบไปกินกันไอ้ร้านแบบนั้นอ่ะไม่อยากพูดชื่อ ดีกว่าไอ้ร้านนั้นอ่ะที่ต่อคิวยาวๆอ่ะเยอะเลยดูก็รู้ละ
อืม อืม
คนทางบ้านอาจจะงงอยู่ร้านอะไรวะคนต่อคิวเนี่ย เออที่มีดอกไม้อ่ะนั่นแหละ แหมมันเยอะมันเยอะ เออนั่นแหละก็แค่นั้นพอแล้วนั่นแหละอันไหนที่ต้องต่อคิววันนั่นแหละฮะ
เทมปุระผักแต่อันเนี้ยมันไม่เทมปุระนะมันเป็นแบบกึ่งเหมือนอัมปอเปียะ
อืม
นะคะ
แต่ว่ามันเป็นปู
ใช่แล้วก็เป็นปูแล้วก็เป็นผักข้างใน
ส่วนเนี้ยมันจะเป็นผักที่มันขมๆหน่อยผมจำชื่อมันไม่ได้ This is called again
タラの芽。
โอเค
อ้า
อ่า thank you thank you จำได้แล้วมาจากภูเขา
ว
นะฮะมันจะออกขมๆนะลองชิมดูเลยแต่ว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา
ไหน เคยทานแล้วล่ะใช่ไหม
เพราะว่าเราป่วยเราต้องกินยา
อืม
ผมไหม
ขม
อืม
จริงๆพวกเราเคยทานหลายทีแล้วเนอะไอ้ดอกเนี้ย
ทานบ่อยแล้วแต่ว่าลืมชื่อ
คนก็ชอบนิยมเอามาทำเป็นเทมปุระ
ครับ
อืม
คนญี่ปุ่นชอบโอ้ขมจริงๆนะยิ่งกินยิ่งขม
ผม
มันขมกว่าเดิมอีกเนี่ย ที่ขมสุดแต่เคยกินเลย
จริงมันดอกเต็มๆเลยอะค่ะเนี้ย
อืม โอ้
ว้าว
ครับ
อ๋อ
โอเค เฮ้ยมันหอมเนยป่ะ
อืม ว้าวโหเซตนี้มีปูทาราบะด้วยนะคะ
นี่อันนี้เนี่ยทาราบะเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือมันก็คือแบบ Alaska King Crab แหละแต่มันจับได้คนละที่ไงอันนี้จับได้ที่ญี่ปุ่นนะฮะแล้วมันก็จะมีไซส์หลายแบบ
อืมค่ะ
อันนี้เนี่ยดูจากทรงแล้วเนี่ยถ้าดูจากร้านแล้วเนี่ยไม่ว่ายังไงก็ตามมันน่าจะ frozen มาเพียงแต่ว่า ถ้าอยู่ญี่ปุ่นแล้วเนี่ยร้านดีๆเนี่ยเผลอๆ frozen เนี่ยนะอาจจะอร่อยกว่าสดๆได้
ค่ะ ฮือ
คือมันไม่ถึงขนาดอร่อยกว่าแต่มันทำอร่อยกว่าเมื่อกี้จากที่ได้ชิมนะครับ คือผมบอกได้เลยว่าไม่รู้สึกเลยว่าเป็นแบบพวก frozen มันอาจจะสดก็ได้ แต่รสมันดีมากเอางี้
ดีใจได้กินปูอีกแล้ว
ไม่มันกรึบกรึบ แต่งตึงอยู่ใช่ไหมครับของน้องลีแต่งตึงอยู่
อืม ค่ะ แต่
มันเป็น frozen
frozen
ใช่แต่เป็น frozen ที่รสชาติใกล้เคียงกับปูเป็นมาก
อืม
แต่เพราะว่าเขาไม่ได้ลวกสดๆไงเขามาแบบมีนงมีเนยด้วยฉลาดอ่ะ
อืม อืม
คือมันไม่ได้มีรสเดียวมันมีมันมีเนยเข้ามาช่วยให้มันกลบกลิ่นพวกนั้นไป โอ้สวยจัง
คนนี้เหรอ
อ๋ออ่ะสวยสวยสวย
อืมเขาน่ารักนะ
อ่าเห็นไหม เขาเข้าใจนะเนี่ย
นะ
เนี่ยไปแซวเขาเขาเข้าใจนะเนี่ย
พูดไทยได้ใช่ไหมคะ
タイ語できます。
คาวายเดสกะ
かわいいです。
そう、この間もそうやって言ってくださったの。
โอ้ยชมกันไปชมกันมา อันนี้มันเป็นวิธีของผู้หญิงนี่เอง ผู้หญิงจะชมอีกคนหนึ่งเพื่ออีกคนหนึ่งชมอีกคน
คนเรานะถ้าอยากให้ใครชมเราต้องชมเขาก่อนชมเขาปุ๊บเขาก็จะเขินแล้วก็มาชมเรา
อ๋อ อ๋อ
เปล่านี่เลยพูดจริงๆว่าเขาน่ารัก
こんな感じですもんね。りーちゃん可愛くて、このちっちゃな周り、周り
น่ารักนะ
อืม
みたいな。
เขาบอกว่าพี่ลีน่ารักน่ารักด้วยหน้าเล็กๆเหมือนกันเลยหน้าอย่างนี้เลย
อืม อ่า
อ่า
you too คาวาอิ
อ่า
น่ารักเหมือนลีไหนดูสิลีน่ารักอันนี้เธอเหมือนอะไร
เหมือนขนมอันเนี้ย
บอกว่าลีเป็นอันเนี้ย มีสีสันใช้ได้นะเราเนี่ย เมื่อกี้ชิมหน่อไม้ไปไม่ผิดหวังเลยพี่ฟุกที่เราเคยคุยกันว่าแบบผักที่นี่มันดีไง
ผม ผมผมหมดไปอย่างแรกเลยแล้วก็กินอย่างเดียวเลยเพราะว่ามันมันฟินมาก
อืมเนี่ย มันกรอบกรึบเลยอ่ะ
นี่คือแบบยอดหน่อไม้เลยอ่ะมันยอดหน่อไม้จริงๆคือมันยอดไงอยู่มันยอดแล้วมันยอดด้วย
อืม อืม อืม
นะฮะดีมากเลยนี่พูดถึงเห็นปลาอันนี้แล้วรู้สึกอะไรไหมรู้สึกบาปอ่ะ เนี่ยหลายคนนะ เพื่อนผมชอบไม่กินเนื้อไงผมก็ชอบบอกเขาเนี่ยจำไว้นะ
อืม
คุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหมผมไม่รู้แต่หลายคนชอบพูดบอกว่าเนี่ยโหกินสัตว์ใหญ่บาปผมบอกนี่ คุณดูครับปลาข้าวสารกี่ตัวไม่บาปอ่ะทุกตัวมีพ่อมีแม่ไหมฮะกินไปเนี่ยพ่อแม่เขาเสียใจไหมเนี่ยกินไปสามตัวสี่ตัวห้าตัวคำเดียวห้าหกตัว เท่ากับพ่อแม่สิบสองชีวิตต้องเสียใจอ่ะ แล้วถ้าเกิดคุณกินวัวตัวหนึ่งกินทั้งหมู่บ้านยังไม่หมดเลย คุณคิดดูดิกินทั้งปีด้วยอ่ะ
เอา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 น้ำตาจะไหลละ
ผมเล่นละครไง
อีกนิดนึง
คุณคิดดูดิ เนี่ย กินปลาไปทั้งหมู่เท่ากับมันมีหนึ่งชีวิตเหมือนกันน่ะ
ใช่ทฤษฎี
ทุกชีวิตมันต้องมีค่าเท่ากันเข้าใจไหมอ่ะ
ทฤษฎีพี่ฟุกคือทุกชีวิตมีค่าเท่ากันไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ปลาข้าวสารเนี่ยถ้ากินแค่ปลากินให้ตายเท่านี้ก็ไม่อิ่มได้คำเดียว
กินได้เป็นหมื่นตัวยังไม่อิ่มเลยคิดดูดิฆ่าไปหมื่นชีวิต
อืม แต่วัวเนี่ยทั้งตัวเรากินได้สมมติกินทุกวันกินได้เป็นเดือนอ่ะ
เป็นปี
เฮ้ยกินอย่างพี่ฟุกเดือนเดียวหมด
เหรอ ตัวมันเป็นเป็นเป็นเกือบตันไม่ใช่เหรอประมาณแปดหก
อันนั้นแหละเอาเป็นว่ากินได้นานและค่าตัวเดียวแต่อันเนี้ยเนี่ยค่าหลายชีวิตมากกว่าจะอิ่ม
สี่ห้าร้อยโลอ่ะ ใช่แล้วไม่อิ่มด้วยไม่ใช่อะไรหรอก
ตอนเนี้ยคุณผู้ชมทางบ้านนะคงมีไอเดียค้านกันแล้วคนนึงโอ้โหอะไรเนี่ยไม่จริงไม่จริงอีกคนอาจจะแบบจริงด้วยใช่ป่ะ
เออ
แล้วแต่มุมมองของคนค่ะอันนี้แบบขำๆว่า นะมันคิดได้หลายอย่าง
น้องลีว่าผมถามแต่ผมรู้สึกจริงๆผมรู้สึกว่าเนี่ยรู้สึกบาปจังเลยอะ แย่มากเลยทำลายสัตว์ทำลายสัตว์ ไม่มีทางสู้ กินผักดีกว่าวะ
กินไม่ลงเลยเนี่ย
เดี๋ยวอีกนิดนึงเดี๋ยวเกิดคนน้ำตาหยดขึ้นมายุ่งเลย
ค่ะคราวนี้นะคะมาถึงของหวานนี่ เรียกว่าผลไม้ดีกว่า
ครับ
<laughs> ทำจะน่ารักเลยค่ะ
อันนี้มันเหมือนที่เราไปเล่นตอนเด็กๆอะ
ที่แบบถ้าดึงผิดดึงถูกอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 อะไรสักอย่างอ่ะ
โดนเม็ดเม็ดเต็ม เม็ดเม็ดคือเม็ดองุ่น เม็ดไง ไม่บอกเลย หืมนี่นึกว่าแบบมาญี่ปุ่นจะไม่มีเม็ด เมลอนสิคะอะไรเนี่ย
เม็ดเยอะมาก
เห็นไหมหกเม็ดเมื่อกี้
โหทำดีมาทุกอย่างน่าจะใช้องุ่นไม่มีเม็ด
หกเม็ด เห็นไหม
เป็นมันองุ่นมันดีไงองุ่นเม็ดเยอะ
ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเจอองุ่นเม็ดหกเม็ดในเม็ดเดียวครั้งแรกเนี่ยผมเพิ่งเคยเจอ
ยังติดอยู่ในปากอยู่เลย
เห็นไหมเห็นไหมตกใจเลยอ่ะ นี่ คำถามท้ายรายการของเราวันนี้องุ่นลูกนี้มีกี่เม็ดเดี๋ยวลองคิดดู เรียบร้อยละ มีแค่สามเม็ดเองอ่ะ
อ่ะ
ไอ้นี่หกเม็ด รวมกันแล้วเนี่ยฮะ อย่าลืมหกสาม <laughs> เป็นเก้า
เออน่ะ หกสามเก้าเลยอะ
อืมเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวอันนั้นอย่าโลภสิเอาเอาสองตัวก็ยากแล้วไม่ได้เป็นไม่เดี๋ยวผิดเดี๋ยวโดนโดนด่าเอาเออ
อ๋ออ๋อมันจะได้มีชั้นในการถูกเพิ่มไง
อ๋อโอเคโอเค
นะ
ดูสิปลามันน่าสงสารไหมเนี่ยตาดำๆไร้ทางสู้เนี่ยยังไปกินมันอีก <laughs> กินเนื้อดีกว่า ซุปเคอเรคือแกงกะหรี่
อืม
ที่ลูสลูสหน่อย
อืม
เพราะมันก็คือมัสมั่นที่ไม่หวาน
ค่ะ ก็เป็นอีก feel ที่ไม่ใช่ราเมงอะเนาะ
อืม
แปลกดี
รู้สึกว่าอบอุ่นดี ขายกันพันบาท
ทางเครื่องเหรอ
ไม่ถึงพันด้วยไม่ใช่
แต่นี่คือเป็น second hand น่าจะโดนเก็บไว้ก่อนนะ
เราสองคนนะฮะก็เปลี่ยนเป็นคนญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วได้โอนสัญชาติกันเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ค่ะ